สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ราคาทองคำที่ปรับตัวสูงขึ้นถึง35%เพียงปีเดียวแซงหน้าหุ้นสหรัฐที่ปรับตัวสูงขึ้น20%และสูงกว่าดัชนีหุ้นยุโรปกว่า 2 เท่าโดยราคาทะลุ 2,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะขณะที่ลีนาโทมัสนักวิเคราะห์จาก Goldman Sachs คาดว่าราคาจะทะลุ 3,000 ดอลลาร์ภายในสิ้นปีหน้า แกนหลักของการเร่งซื้อทองคำครั้งนี้คือธนาคารกลางต่างๆโดยเฉพาะประเทศที่ถูกหรือกังวลว่าจะถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐโดยจีนซื้อทองคำไปแล้ว 316 ตันนับตั้งแต่เริ่มสงครามยูเครนส่วนรัสเซียก็เป็นผู้ซื้อรายใหญ่เช่นกันรวมถึงธนาคารกลางในตะวันออกกลางเอเชียกลางและอินเดีย ล่าสุดการซื้อทองคำมาจาก2ประเทศที่มีประวัติศาสตร์และประสบการณ์ที่อ่อนไหวต่อความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ก็คือโปแลนด์และฮังการีโปแลนด์ต้องการเพิ่มสัดส่วนทองคำเป็น20%ของทุนสำรองทางการขณะที่ธนาคารกลางฮังการีก็เพิ่งกลับมาซื้อทองคำเป็นครั้งแรกในรอบ3ปีเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะโดยระบุว่าท่ามกลางความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นบทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยและเก็บรักษามูลค่ามีความสำคัญเป็นพิเศษเพราะช่วยเสริมความเชื่อมั่นต่อประเทศและสนับสนุนเสถียรภาพทางการเงิน เจ้าหน้าที่บางรายระบุว่ามันเป็นสัญญาณของสงครามที่กำลังจะมาถึงโดยเป็นคำพูดของนายธนาคารกลางยุโรปรายหนึ่งที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อ แต่ไม่เพียงแต่ความกังวลเรื่องสงครามและการคว่ำบาตรเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะความน่าเชื่อถือที่ลดลงของประเทศที่สร้างระเบียบการเงินโลกหลังสงครามโลกทั้งสหรัฐและยุโรปต่างแบกรับภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้นซึ่งดูไม่ยั่งยืนในระยะยาวดังที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ชี้ให้เห็นในการประชุมประจำปีโดยหนี้สาธารณะสหรัฐอยู่ที่124% ของ GDP และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของก๊าซในยุโรปบ้างค่ะที่การส่งออกก๊าซของรัสเซียผ่านท่อส่งก๊าซที่สร้างในยุคโซเวียตที่ไหลผ่านยูเครนต้องหยุดชะงักลงในวันปีใหม่ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดลงของหลายทศวรรษที่รัสเซียมีอิทธิพลเหนือตลาดพลังงานของยุโรป ก๊าซจากรัสเซียยังคงไหลอย่างต่อเนื่องไปยังยุโรปแม้จะผ่านสงครามยูเครนมาเกือบ3ปีแต่บริษัทก๊าซพรอมของรัสเซียยุติส่งก๊าซเมื่อเวลา 5 นาฬิกาตามเวลา GMT หลังจากที่ยูเครนปฏิเสธที่จะต่อข้ออายุการตกลงขนส่ง การหยุดส่งก๊าซของรัสเซียที่คาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อราคาของผู้บริโภคในสหภาพยุโรป ต่างจากในปี 2022 ที่อุปทานลดลงจากรัสเซีย ส่งผลให้ราคาสินค้าพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์จนเกิดวิกฤตค่าครองชีพ และส่งผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของกลุ่ม ผู้ซื้อก๊าซรัสเซียจากสหภาพยุโรปรายสุดท้าย ซึ่งเหลือผ่านทางยูเครน เช่นสโลวาเกียและออสเตรีย ได้เตรียมจัดการหาก๊าซทางเลือก ในขณะที่ฮังการีจะยังคงรับก๊าซจากรัสเซียผ่านทางท่อส่งก๊าซใต้ทะเลดำหรือท่อเติร์กสตรีมขณะที่บริษัทพลังงานท้องถิ่นเรียกร้องให้ประชาชนแต่งกายให้อบอุ่น แขวนผ้าห่มหรือผ้าม่านหนาๆไว้เหนือหน้าต่างและประตูระเบียง และใช้เครื่องทำความร้อนไฟฟ้า ส่วนประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครน ระบุผ่านเทเลแกรมว่าการยุติการขนส่งก๊าซผ่านประเทศของเขาไปยังยุโรป ถือเป็นความพ่ายแพ้ครั้งที่ใหญ่ที่สุดของมอสโก และเรียกร้องให้สหรัฐจัดหาก๊าซให้ยุโรปมากขึ้นค่ะ มาต่อกันที่เรื่องขององค์การการค้าโลกหรือ WTO กันบ้างค่ะ ที่พอล กอนชารอฟ นักวิเคราะห์ทางการเงิน ระบุว่าองค์การการค้าโลกหรือ WTO จำเป็นต้องเปิดรับหลักจริยธรรมทางการค้าที่ BRICS ผลักดัน เพื่อปฏิรูปองค์กรให้เป็นกลางอย่างแท้จริงโดยกอนชารอฟระบุว่าแม้ WTO จะก่อตั้งขึ้นเมื่อ 30 ปีก่อน เพื่อทำหน้าที่เป็นคนกลางตัดสินข้อพิพาททางการค้า แต่องค์กรนี้ถูกสหรัฐแทรกแซงจนกลายเป็นเพียงสำนักงานตรายางที่รับใช้ผลประโยชน์ทางการเงินและภูมิรัฐศาสตร์ของสหรัฐ ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาในการประชุมสุดยอด G20 เมื่อปี 2566 ระบุว่าเป็นปัญหาที่ทุกฝ่ายรับรู้มานานแต่ไม่เคยถูกพูดถึงอย่างเปิดเผยบนเวทีระหว่างประเทศโดยเฉพาะกรณีที่คณะตุลาการอุทธรณ์ระดับสูงของ WTO ถูกทำให้เป็นอัมพาตมาหลายปีเนื่องจากวอชิงตันขัดขวางการแต่งตั้งผู้พิพากษากอนชารอฟมองว่ากลุ่มประเทศ BRICS องค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ SCO และอาเซียนมีแนวโน้มจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญเพื่อปฏิรูป WTO แต่เตือนว่าจะเผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรงจากสหรัฐและประเทศพันธมิตรที่มีผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ ไปต่อกันที่สถานการณ์ในซีเรียค่ะที่กลุ่มจิฮัดต่างชาติได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งระดับสูงในกองทัพซีเรียชุดใหม่ซึ่งขณะนี้นำโดยกลุ่มฮายาตารีอัลชามที่รีแบรนด์มาจากอัลกออิดะซึ่งเป็นผู้นำการโจมตีโค่นล้มประธานาธิบดีบาชาอัลอัสซาด แหล่งข่าวในซีเรียระบุกับรอยเตอร์สค่ะว่านักรบต่างชาติที่ได้รับการแต่งตั้งให้มีตำแหน่งในกองทัพมีทั้งชาวอุยกูร์ชาวจอร์แดนชาวเติร์กและชาวแอลเบเนียเพื่อเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆของการเสียสละของกลุ่มจิฮัดอิสลามิสต์ที่มีการต่อสู้ต่อกรเพื่ออิสรภาพจากการกดขี่ของอัสซาด ในบรรดาชาวอุยกูร์คืออับดุลอาซิส ดาวูด คูดาเบอร์ดีซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังของพรรคเตอร์กิสถานอิสลามซึ่งตั้งอยู่ในซีเรียค่ะเป้าหมายที่ระบุไว้คือการสร้างรัฐอิสลามในภูมิภาคซินเจียงทางตะวันตกของจีนคูดาเบอร์ดีได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายพลจัตวาในกองทัพซีเรียและนักรบอุยกูร์อีก2คนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพันเอก แหล่งข่าวระบุกับรอยเตอร์สว่าโอมาโมฮัมเหม็ดจาฟตาซีซึ่งเป็นพลเมืองชาวตุรกีและอับดุลเราะมานฮุสเซนอัลกาติบซึ่งเป็นพลเมืองชาวจอร์แดนก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายพลจัตวาเช่นกันขณะที่อับดุลจาชารีนักสู้ชาวแอลเบเนียที่เคยถูกระบุว่าเป็นผู้ก่อการร้ายโดยกระทรวงการคลังสหรัฐได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพันเอกค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ไอวอรี่โคสต์ที่ประกาศตัดสินใจให้ฝรั่งเศสถอนกำลังทหารออกจากประเทศค่ะหลังจากที่ผ่านมาประเทศในแอฟริกากำลังดำเนินการปลดแอกจากการเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสทางทหารโดยกลุ่มประเทศแอฟริกาที่ให้กองทัพฝรั่งเศสถอนออกจากประเทศมีชาติไนเจอร์บูกินาฟาโซและมาลีทำให้ตอนนี้ฝรั่งเศสจะยังได้รับอนุญาตให้คงกองกำลังทหารใน3ประเทศเท่านั้นก็คือเซเนกัล กาบองและจิบูติค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยรายงานค่ะ